สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงสุรชาขันคำกาศค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเจนจิลาจันทร์พลอยค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านดอยคำค่ะ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน วันนี้หนูรู้สึกดีใจและรู้สึกดีเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ ใช่ไหมคะพี่บิว
ค่ะพี่ปอย เรามากันเยอะเลยค่ะ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
พี่ก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นตั้งแต่ได้ทราบว่าโรงเรียนเราได้มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้เรามีโชว์ด้วยเหรอคะพี่ปอย
ค่ะ ละครเรื่องนี้พวกเราตั้งใจซ้อมกันมากเลยค่ะ
นานไหมคะ
4 วันค่ะ
โอ้โห ใช้เวลาน้อยจังเลยเนาะ
ค่ะ แต่พวกเราตั้งใจมากเพื่องานนี้เลยค่ะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
น้องน้อง พ่อยังไม่กลับบ้านเลย น้องไปตามพ่อกลับบ้านกับแม่หน่อยสิ
ครับตามละ ขอบใจนะเพื่อนขอบใจ เอามึงเว้ยเฉิน เฮ้ยครับเราหมดแล้วเว้ยเอามาคนละ20เดี๋ยวไปซื้อมาเพิ่ม
ผมซื้อต้องไปรับอ่ะ
20 บาทนะ
พ่อกลับบ้านเถอะดึกแล้ว
ไอ้คำกลับบ้านได้แล้วเมาแล้ว
ไอ้คำกลับบ้านเถอะเมียมันไปตามแล้ว กูบอกว่ากลับบ้านตั้งนานแล้ว
ไม่เอา เฮ้ย เนี่ย ลูกกู และเนี่ย ทำไร มันก็เมียกูเขียได้
พ่อกลับบ้านเถอะหนูง่วงแล้วพรุ่งนี้หนูต้องไปโรงเรียนแต่เช้า
ลูกก็ไปสิไม่เห็นเหรอพ่อกินเหล้าเพื่อนยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
ไอ้คำกลับบ้านได้แล้วพรุ่งนี้ต้องไปทำงานแต่เช้า
เฮ้ยเบื่อเว้ยกลับก็ได้ เจ้าหมูเจ้าฝูงกลับบ้านเลยนะคนเลิกเฮ้ย
เพิ่งกินเราหน่อยนะ
กินได้กินดีไอ้เหล้าเนี่ยลูกเมียไม่เคยสนใจเลยเว้ยเบื่อเว้ยฉันไม่น่าเอามันมาเป็นผัวเลย ป้าไปนอนไปลูก
แล้วพ่อล่ะแม่
ช่างมันให้มันนอนตรงนี้แหละ
ก็ขันพ่อสิแม่หนาวก็หนาว
ป้าไปนอน
ไอ้คำโดนแน่
ไป ขอยาแก้ปวดหัวหน่อย
ไอ้คำรู้ไหมเมื่อคืนเมามาก
ลูก ที่แกบ้านไม่ต้องสอนไป
ก็บอกดีๆทำไมพูดอย่างเงี้ย
แม่จ๋าหนูไปโรงเรียนแล้วนะ
ตั้งใจเรียนนะลูกขยันเรียนเชื่อฟังครูนะ
ค่ะ
ตั้งใจเรียนนะลูกและขายหน้าพ่อล่ะเห็นไหม
ค่ะ
อ้าวนักเรียนทุกคนจดใส่สมุดได้แล้ว ใบเมี่ยงทำไมนั่งหลับอะลูกเมื่อคืนนอนดึกเหรอ
ค่ะครูเมื่อคืนหนูไปตามพ่อกลับบ้านค่ะ
อีกแล้วเหรอ แล้วงานวันพ่อที่ถึงเนี่ยบอกพ่อด้วยนะว่าห้ามกินเหล้ามาโรงเรียนปีที่แล้วพ่อหนูก็ไม่มา
ค่ะครู
ไปไปไปพักเข้าห้องน้ำกันก่อน เดี๋ยวค่อยมาเรียนต่อ อ้าวเด็กๆทุกคนคะ พักเข้าห้องน้ำกันก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณครู
อ้าวนักเรียนรู้ไหมคะว่าวันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย นักเรียนคงจะรู้นะคะว่าพ่อมีความสำคัญกับเราแค่ไหนถ้าเราไม่มีพ่อเราก็ไม่ได้เกิดมาค่ะนักเรียนเห็นดอกไม้ในมือไหมคะ นำมากราบพ่อเลยค่ะ
พ่อครับผมรักพ่อ
เอาฟืนขอแปะลูกชิ้นทอด20ได้ไหม
ได้
ใบตอง ขอแปะไก่ทอดสัก30ได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
ขอบใจนะ
คำหายดีแล้วเหรอ
ดีแล้ว ก็ยังชั่วแล้วครับผู้หลวง
พ่อหนูจะซื้อของเล่นตรงนู้น
อ้าวไอ้คำไปไหนมา
พอดีว่าพี่ไปที่ตลาดน่ะพี่เลยซื้อกับข้าวมาให้วันนี้พี่ซื้อไก่ทอดกับลูกชิ้นทอดมาให้ด้วยล่ะ
โถไอ้ไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวกำไรทำให้ก็ได้ อ้าวลูกกลับมาพอดีเลย
สวัสดีจ้าแม่พ่อจ๋าพ่อหายแล้วเหรอ
เต้าพ่อหายแล้ว
มากินข้าวกันวันนี้พ่อซื้อไก่ทอดกับลูกชิ้นทอดมาให้ด้วย
เย้ พ่อจ๋าวันนี้มีงานวันพ่อ พ่อจ๋าวันนี้มีงานวันพ่อแต่พ่อไปไม่ได้เพราะพ่อไม่สบายหนูบอกครูให้แล้วนะ นี่จ้ะพ่อ หนูรักพ่อนะหนูขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงหายเจ็บไวๆอยู่กับหนูและแม่ไปนานๆหนูรักพ่อจ้ะ พ่อจ๋าพ่อร้องไห้ทำไม
ก็ลูกกับกำไร ดีกับพี่ถึงขนาดนี้ แต่พี่ไม่เคยทำอะไรดีให้เลย เงินว่าจะซื้อกับข้าวดีๆก็เอาไปซื้อเหล้ากินหมด อดทนอีกนิดนะลูกรอให้พ่อทำงานได้เงินดีๆก่อนแล้วพ่อจะซื้อเสื้อผ้า ซื้อของเล่นส่งกินดีๆมาให้นะอดทนอีกนิดนะลูก
โธ่พ่อจ๋าไม่เป็นอะไรหรอกถึงหนูจะไม่มีเสื้อผ้าสวยๆไม่มีขนมไม่มีของเล่นเยอะแยะเหมือนคนอื่นเขาถึงพ่อจะไม่มีเงินถึงพ่อจะจนนะแต่หนูก็ขอแค่ให้พ่อหอบความรักกลับมาให้หนูกับแม่ที่บ้านทุกวันแค่นี้ก็พอแล้วล่ะพ่อ
ลูกกำไรพี่ขอสัญญานะ ว่าต่อไปนี้พี่จะเลิกเหล้า เลิกเที่ยวและทำหน้าที่ของการเป็นพ่อให้ดีที่สุดพี่สัญญา
โหพ่อไม่ต้องร้องแล้วนะ
ละครเศร้าเคล้าน้ำตา หน้าที่ของพ่อหรือข้าคือไอ้คำ
โรงเรียนบ้านดอยคำพร้อม 1 2 3
ขอบคุณ
จบยังลูก
ขอบคุณทุกเสียงปรบมือนะคะ ละครและบทเพลงที่ท่านได้รับชมและรับฟังนี้ ฝึกสอนโดยคุณครูนัทค่ะ คุณครูนัทเป็นคุณครูจิตอาสามาสอนพวกเราโดยไม่ได้รับค่าตอบแทนใดๆเลย และขอขอบคุณท่านผอ.วรเชษฐ์จันพิรมท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอยคำและคณะครูโรงเรียนบ้านดอยคำทุกท่านที่ให้การสนับสนุนพวกเราตลอดมาขอบคุณมากค่ะ